พื่อนๆก็ตอบเห็นตรงกันว่าคำตอบคือศูนย์นะคะ ทีนี้ที่มาของคำตอบศูนย์ในข้อที่สามนี้ มันไม่ใช่มาจากการแจกลิมิตเข้าไป เพราะว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์นั้นไม่มีค่า ลิมิตไม่สามารถแจกเข้าไปได้นะคะ เราจึงต้องทำการจัดรูปซะก่อน โดยการหาค่าของ f(x) คูณ gx นะคะ โดยพิจารณาตามค่าของฟังก์ชันหลังจากการถอดค่าสมบูรณ์ของ x ตรงนี้นะ ครูก็พิจารณาตัวนี้มานะคะ เราจะพบว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่ x นั้นมากกว่าศูนย์อาจารย์จะถอดค่าสมบูรณ์ออกมาได้เป็น x ข้างบนถูกไหมคะ อ่า แล้วก็ x ส่วน x คูณ x ก็ได้ออกมาเป็น x นะคะ สงสัยไหมเนี่ย x ตัวนี้มาจากไหน x ตัวนี้คือค่าของ gx นะนักเรียน คือค่าของตัวนี้นะคะ ค่าของ gx นะ นะคะ อ่า แล้วก็พอคูณออกมามันได้ x นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ถอดค่าสมบูรณ์เช่นเดิม ได้ตัวนี้ออกมาเป็นลบ x นะคะ แล้วก็ลบ x ส่วน x คูณกับ gx ซึ่งมีค่าเท่ากับ x เสมอ ก็ได้ออกมาเป็นลบ x นะคะ หลังจากนั้นเราก็หาลิมิตซ้ายลิมิตขวาได้ออกมานะคะ ได้ออกมามีค่าเป็นศูนย์ จึงตอบว่าลิมิตของ f(x) คูณกับ gx มีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ นะที่มันเป็นศูนย์เนี่ยมันมาจากการคิดแบบ